สวัสดีค่ะเตยค่ะ
สวัสดีค่ะ รุ้งค่ะ
และในฐานที่สองนะคะ เราก็มาอยู่ในฐานที่มีชื่อว่าน้ำหมักชีวภาพและสมุนไพรกำจัดแมลงค่ะ
ค่ะ ในชุมชนบ้านม่วงนะคะ ในหมู่บ้านนะคะก็จะมีกรรมวิธีการผลิตในการ
คือเราจะแลกเปลี่ยนกันใช้อะเราไม่ได้มาไหนบ้านไม่ใช้บ้านเดียวเราหมุน
ผลิตปุ๋ยใช้เองอะค่ะซึ่งในฐานนี้นะคะเราก็จะมีพี่ประภัยหรือพี่น้อยนะคะ มาเป็นวิทยากรแนะนำในการให้ความรู้แล้วก็
เราจะไปยืนตรงนั้น
ให้ วิธีแล้วก็วิธีการทำเนี่ยค่ะ ขอเชิญพี่น้อยได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวหวัดดีหวัดดีได้เข้ากล้อง
ค่ะ
อ้าวยายน้อยไป
ตัวนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้คือเป็นฮอร์โมนไงฮอร์โมน
อืม
จากไขโตสารนะเขาเรียกไขโตสาร
ไคโตซาน
ทำจากหัวกุ้งหมัก
หัวกุ้ง
หัวกุ้งหัวปลาอะไรที่เราหมักอ่ะ
ค่ะ
และนี่เป็นยาสูตร
ยาอะไรเล่าสมุนไพร
ขับ สมุนไพรขับไล่แมลง
สูตรสมุนไพร
ขับไล่แมลง
ค่ะสูตรผักเสี้ยนผีนะ
อะไรนะคะ
สูตรผักเสี้ยน
ทำจากผักเสี้ยน
สดผักเสี้ยน
ผักเสี้ยนกระเทียมแล้วก็ใบในนา
อืม
อ๋อ
และอันนั้นก็เป็นสารสะเดา
และวิธีการทำนี่มีขั้นตอนยุ่งยากไหมคะ
อ๋อไม่ยุ่งยากเลย
แล้วอย่างตัวนี้นี่วิธีการทำยังไงคะ
อย่าง ตัวนี้ถ้าเราได้หัวกุ้งมาแล้วก็30 กิโล แล้วก็น้ำก็เท่ากันแล้วก็น้ำตาล
กากน้ำตาล
กากน้ำตาล
ตาลน้ำตาล
แค่นั้น
ใช้วิธีการหมักนานไหมคะ
ประมาณเดือนหนึ่งอันนี้นะอันนี้ต้องหนานหน่อยเพราะว่าหัวกุ้งจะแข็งใช่ไหม นานแต่ว่าถ้าอันนี้แค่7 วันเราใช้ได้เลย
อ๋อ
อันนี้
แล้วประโยชน์ในการใช้งานเนี่ยมีแตกต่างกันมากน้อยเพียงไหนยังไงอะคะพี่
ก็อันนี้มันแค่สูตรไล่แมลงนะเป็นเหมือนกับว่าเราก็ฉีดรวมกันไปเลยอันนี้จะทำให้ต้นข้าวเขียวต้นแข็ง
เอาไปไล่แมลงอืม อืม ไล่แมลงได้ด้วย
ใช่
ก็
เพราะว่าเราใช้รวมกันไง
ก็แต่ละตัวจะเก่งเป็นคนละอย่าง
ใช่คือเก่งคนละอย่างไง
ก็จะมารวมกันมาบวกกัน
ใช่
แล้วการที่เราทำปุ๋ยใช้เองอย่างเงี้ยมันช่วยลดต้นทุนอย่างไรบ้างใน
ช่วยช่วยได้
ลดได้เปรียบ
หมู่บ้าน
ช่วยได้มากเลยอะใช่
มากเลยใช่ไหมคะ แล้วเราหาหัวกุ้งมาจากไหนหรือว่าเราไปซื้อมาทำหรือว่ามีอยู่แล้ว
อ๋อไม่ได้ซื้อเหมือนกับว่าถ้าบ่อกุ้งอย่างเงี้ย
ในหมู่บ้าน
อ๋อมีบอก
อ๋อมีบ่อกุ้ง
มีบ่อกุ้งนะเออถ้ากุ้งเขานอกกุ้งอะไรแล้วก็ไปขอปันเขามาเงี้ย
อืม
เราก็ไม่ต้องไปหาซื้อไอ้ที่มันแพงๆ
เขาก็จะฮัลโหลมาหาเรา เอาหัวกุ้งไหม
อย่างนี้เราก็หาตามป่าจะมีที่ซื้อก็คือกระเทียม
เราหาตำไร่แล้วบางทีเขา
กระเทียม ยางใบ
ใช้เยอะไหมคะ
ขายของอะไร
กันนา
ต่อหลัง
ยางละ3 โล
อย่างละ3 โล
อืม
น้ำก็เอาแค่พอดีหมักแค่7 วันเราก็ใช้ได้เพราะ7 วันเราต้องเอากากออกให้หมดเลยนะไม่งั้นจะกลายเป็นแก๊ส
อืม
อ๋อ
แล้วก็เอาออกให้หมดเลยเราก็จะกรองเอาแต่น้ำไว้เงี้ย
ทำกันทุกบ้านไหมคะหรือว่าทำ
เนี่ย
แล้วก็แบ่งใช้กันในหมู่บ้านหรือว่า
ขายหรือว่ายังไง
แบ่งใช้กันแต่ว่าเราเพิ่งจะเริ่มทำไงเริ่มทำเลยว่าเออมันได้ผลไหมอะไรเงี้ยเราก็ได้นะปีนี้เนี่ยไปเชื่อถามพี่
ยังไงคะ อืม ได้ผลดีไหมคะ
ปีนี้ได้ผลผลิตดีกว่าเดิม
เขา ใช่ได้ผลผลิตดีแล้ว
อืม
มันอยู่ที่น้ำด้วยถ้าน้ำสมบูรณ์ถ้า
ก็เรา ก็แล้วมันก็
แล้วก็อยู่ที่ว่าปุ๋ยเราบำรุงดีก็คือตัวนี้เข้าไป
เราก็ สุขภาพเราก็ดีขึ้นไง
ไม่ต้องใช้แบบ
ช่วยอีก แล้วตัวนี้เราจะ
ใช่ไม่ต้องใช้
ยาฆ่า
ไปทดแทนเรื่องยา
สาร
แมลงสารเคมี
ฆ่าแมลงเราไม่ต้องใช้เราใช้ตัวนี้แทน
ใช่
ต่อไปเรามาดูสารสะเดากันนะคะว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะคะ
เม็ดสะเดาบด เปลือกสะเดา
อันนี้ก็มีสะเดาเขาจะอบแห้งมาแล้วใช่ไหมแล้วก็ใช้สะเดา5 โหลที่อบแห้งแล้วอะ
อือฮึ
แแล้วก็ใช้เหล้าขาว2 ขวด
เหล้าขาว
2 ขวด แล้วก็มีเนี่ย น้ำส้มสายชู1 ขวด
อืมแล้วในการหมักนี่ใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานวันเดียวก็ใช้ได้เลยใช่
ประมาณวันเดียวใช้ได้ แล้วประสิทธิภาพมันแตกต่างจากน้ำหมักอย่างอื่นไหมคะที่ กับหัวกุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแตกต่างกันไหม
ก็ ไอนี้มันไม่อันนี้ไม่แตกต่างเพราะว่าอันนี้มันคือปุ๋ยไงอันนี้มันคือเป็นเหมือนปุ๋ยอะ
มัน
ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยทางใบเราให้ปุ๋ยทางใบไง
อ๋อ
แล้วตัวนี้
แต่อันนี้ก็เหมือนว่า พอแมลงมันมากินมัน
อ๋อนี่ไล่แมลง
ขมมันจะขมมัน
มันของ
อ๋อป้องกันแมลงได้ด้วย
จะอะไรเงี้ ย แต่ตัวนู้นมันจะเหม็นจะเหมา
อืม อ๋อ
ตัวนี้ก็คือจะขมไง จะเหมาทำให้แมลงเกาะปุ๊บก็จะหนีไปเลยจะไม่มาอยู่ในแปลงของเรา
อืม สะเดามันให้รสขม
สำหรับจบไปแล้วนะคะสำหรับการให้ความรู้จากพี่วิทยากรคือพี่น้อยนะคะ ให้ความรู้ในเรื่องของการหมักปุ๋ยชีวภาพค่ะและทีนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ